สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหนังกลางแปลง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมเบื้องลึกเบื้องหลังของหนังไทย ทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รายการของเราได้นำเสนอหนังที่เกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของเราในมุมที่สวยงามกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนังที่สะท้อนอีกด้านหนึ่งของกรุงเทพมหานครกันค่ะ นอกจากโลกของอาชญากรรมที่ถูกกล่าวถึงในบางกอกแดนเจอรัสที่ผู้กำกับอย่างออกไซแปงถ่ายทอดได้ดี จนเป็นที่ชื่นชอบและถูกฮอลลีวูดนำไปสร้างใหม่ จุดเด่นอีกประการหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เมืองที่ผู้คนเดินสวนกันไปมาแห่งนี้ คงหนีไม่พ้น ความเป็นเมืองคนเหงา และมีหนังหลายเรื่องนะคะ ที่สะท้อนเรื่องราวเหล่านี้ออกมาได้ดีทีเดียวค่ะ นอกจากวิถีชีวิตของคนกรุงเทพที่โดดเด่นจนถูกนำมาสร้างเป็นเรื่องราวในหนังแล้ว คงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า ภายใต้ตึกรามที่ดูแออัดแห่งนี้ สภาพบ้านเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ และสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ก็ถือเป็นจุดเด่นของกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือบางส่วนของหนังไทยที่สะท้อนภาพชีวิตของกรุงเทพและคนกรุงเทพในแต่ละยุคสมัยออกมาได้อย่างน่าสนใจ และที่สำคัญค่ะควรค่าแก่การเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หนังไทยอย่างยิ่งค่ะ นี่เป็นช่วงสุดท้ายของรายการหนังกลางแปลงในชุดที่จะนำเสนอหนังที่สะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยสำหรับสัปดาห์หน้ารายการหนังกลางแปลงจะเป็นเรื่องของอะไรติดตามให้ดีนะคะ สัปดาห์นี้ซีลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ